ขอวิธีการง้อแฟนอีโก้สูงหน่อยค่ะควรทำไงดีคะ ครูคมจะบอกให้ครับการปราบคนมีอีโก้สูงมันปราบอยู่ด้วยกัน3ขั้นตอนครูคมจะบอกให้จุดอ่อนของคนมีอีโก้เนี่ย1ครับเขาไม่มั่นใจในตัวเองครับ2ครับเขามีปม ในใจบางอย่างครับเช่นไม่ได้รับการยอมรับครับ ในวัยเด็กแม่อาจจะชมพี่ชายมากกว่า หรือแม่อาจจะชมน้องสาวมากกว่า คือทุกคนในครอบครัวให้ความสำคัญในการชื่นชมคนอื่นไปหมดเลยแต่สำหรับตัวเขาตั้งแต่เติบโตมาตอนเด็กๆไม่ได้รับการชื่นชมเลย หรือบางครั้งครับชุดนักเรียนเนี่ย ตัวเองไม่เคยได้ซื้อใหม่เลยรับช่วงต่อจากพี่ชายหรือรับช่วงต่อจากพี่สาวชุดดีๆไม่เคยได้ซื้อเพราะพ่อแม่บอกว่าเนี่ยต้องเอาของที่มีคนใช้มาแล้วนะครับที่พี่ใช้มาแล้วเนี่ยเอาไปใช้ต่อมันเป็นความรู้สึกที่ตัวเองไม่ได้รับการยอมรับมันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกไม่ได้ถูกรัก เขาเลยสร้างเกราะป้องกันตัวเองครับคนพวกนี้ต่อให้มันหิวมันก็จะบอกไม่หิวครับถ้ามันมีอีโก้ต่อให้มันรักมันก็จะบอกว่าไม่รักครับ และ3ครับคนพวกนี้ใช้อารมณ์นำหน้าเหตุผลครับ แต่ทุกครั้งเวลาคุณทะเลาะกับเขาเขาจะบอกว่าเขาใช้เหตุผลครับ แต่จริงๆไม่ใช่ครับมันมีเรื่องของอารมณ์อยู่เบื้องหลัง 100% ครับ แต่มันใช้คำว่าเหตุผลนำหน้าเพื่อให้ตัวเองดูดีครับและคนมีอีโก้มันจะมีแนวคิดนี้ครับว่า ถ้ามันถูกใจใคร ต่อให้คนคนนั้นเลวยังไง มันจะบอกว่าดี แต่ถ้ามันไม่ถูกใจใคร ต่อให้คนนั้นดียังไง มันก็บอกว่าเลว วันนี้คุณกำลังเป็นคนเลวในสายตาของคนมีอีโก้อยู่หรือเปล่า การจัดการคนมีอีโก้มันง่ายนิดเดียวครับแค่คุณปลดล็อก3ข้อนี้1ครับคนมีอีโก้เนี่ยต้องการการยอมรับครับพวกนี้เป็นพวกที่ต้องการการยอมรับเพราะปมวัยเด็กไม่ได้รับการยอมรับหรือบางทีอยู่ในห้องเรียนเนี่ยคุณครูไม่ให้การยอมรับเติบโตมาในสังคมเนี่ยไม่มีใครปรบมือว่าเขาเป็นคนเก่งฉะนั้นมันเลยต้องพยายามทำตัวว่าตัวเองเป็นคนแน่เป็นคนเก่งเป็นคนเจ๋งเป็นคนมีศักดิ์ศรีอยู่ตลอดเวลาคือมันจะมีหน้ากากปกปิดความจริงของมันครับเพราะสิ่งนี้เกิดจากปมในใจ ฉะนั้นเนี่ยคนพวกนี้คุณต้องมองว่าเหมือนกับมันเป็นเด็ก5 ขวบ คือต้องการคำชมอยู่ตลอดเวลา คนมีโก้จะถูกใจคุณมากขึ้นก็ต่อเมื่อคุณทำ2อย่างนี้ครับ1ครับชมต่อหน้าคนเยอะๆครับเพราะปมในวัยเด็กรู้สึกว่าไม่เคยได้รับการยอมรับ กับ2ครับการพูดต่อจากบุคคลที่3ครับ เช่นเขามีเพื่อนชื่อ A ครับแล้ว A เนี่ยสนิทกับคนมีอีโก้คุณคุยกับ A ครับว่าคนมีอีโก้เนี่ยมันดียังไงนิสัยใจคอของมันดีอย่างนั้นอย่างนี้ครับหลังจากที่ A ไปเล่าให้คนมีอีโก้ฟังมันจะรู้สึกดีกว่าคุณเป็นร้อยเท่า2ครับมันมีวิธีการเดียวที่จะเอาคนมีอีโก้อยู่ คือการที่คุณเป็นคนชักจูงความคิด ไม่ใช่สั่งให้ทำหรือสั่งให้คิดครับคนมีอีโก้คุณลองไปสั่งงานมาดูดิคุณบอกซ้ายมันจะไปขวาคุณบอกให้เดินหน้ามันจะถอยหลังถ้าคุณบอกให้ถอยหลังมันจะเดินหน้าคือมันจะพยายาม ขัดแย้งกับคุณอยู่ตลอดเวลาแล้วเวลามันแย้งนะมันไม่สนใจนะว่ามันแย้งผิดหรือถูกแต่มันจะหาเหตุผลมา support ได้ว่ามันถูก เพราะคนพวกนี้ไม่อยากให้ใครมาชี้นิ้วสั่งครับเพราะมันรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับพวกนี้ไม่ยอมครับฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่ชักจูงความคิดไม่ใช่การชี้นิ้วสั่ง การชักจูงความคิดหมายความว่าคุณจะต้องมีการนิยามครับ ตัวตนของอีกฝ่าย แบบเนียนๆครับการคุยถ้าคุยปกติกับคนปกติเนี่ยมันคุยธรรมดาได้แต่คนมีอีโก้คุยแบบธรรมดาไม่ได้ครับ ถ้าคุณไม่มีจิตวิทยานะมันข่มคุณตายเลยครับ การคุยกับคนมีอีโก้คุณจะต้องนิยามตัวตนของเขาเนี่ยแบบเนียนๆยกตัวอย่าง ถ้าคนมีอีโก้มันอยากจะออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนคุณจะต้องเริ่มจากการบอกว่าเข้าใจ และนิยามตัวตนครับสนับสนุนครับ ยกตัวอย่างเช่น ฉันเข้าใจเลยชีวิตคนเรานี่มันก็ต้องสังสรรค์กันบ้างมันเป็นเรื่องปกติธรรมดามากคนเรานานปีทีหนเนี่ยมันจะไม่แปลกอะไร อันนี้ฉันเข้าใจเลยเพราะคุณก็ทำงานมันหนักเห็นไหมคนมีโก้มันต้องการให้คุณเนี่ยแสดงการยอมรับว่ามันคิดถูกต้องเริ่มต้นจากการเข้าใจครับ สองครับคุณต้องตามด้วยประโยคที่บอกว่า แต่คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอ นี่ก็ได้มันคือการนิยามมันคือการโน้มน้าวใจอีกฝ่ายว่าเขาก็รู้เหมือนกันนี่แต่คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าคนกลุ่มนี้ลับหลังคุณเขาก็นินทาคุณตลอดลับหลังคุณเขาเอาเรื่องของคุณไปพูดเสียหายหายแค่คุณลุกออกจากโต๊ะเนี่ย มันก็แอบซุบซิบนินทาคุณแล้ว คุณอยู่กับเขามานานคุณก็รู้นี่เรื่องนี้เขาจะรู้สึกว่าเรื่องนี้เขาเป็นคนคิดเอง ว่ะไอ้เพื่อนพวกนี้เนี่ยมันเป็นเพื่อนที่เห็นแก่ตัวตลอดเลยนี่หว่า เขาจะรู้สึกว่าเขาคิดเอง แต่จริงๆเรื่องนี้ใครเป็นคนคิดเราครับแต่คุณค่อยๆยัดเยียดความคิดเหล่านี้ให้เขาคิดแบบเนียนๆ คนมีโก้ ถ้าคุณชักจูงเขาเชื่อแต่ถ้าคุณไปชี้นิ้วสั่งตรงๆหรือการไปบอกตรงๆเขาจะไม่เชื่อครับ สามครับเขาต้องการให้คุณเป็นพวกเดียวกันเท่านั้นครับ มันจึงจะฟัง ทุกคำที่คุณสนทนา พวกนี้ไม่ชอบการขัดแย้งไม่ชอบให้คุณไปเถียงไม่ชอบให้คุณไปบอกว่าดีหรือไม่ดีไม่ชอบให้คุณไปตำหนิติเตียนพวกนี้รับไม่ได้ครับ คือมันรู้สึกว่าไม่ได้รับการยอมรับมาทั้งชีวิตฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการให้คุณเป็นพวกเดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณแสดงพฤติกรรมการเป็นพวกเดียวกันคนมีอีโก้จะลดอีโก้ลง แต่ครับถ้าคุณไปแสดงอาการบอกว่าฉันไม่เห็นด้วยมันไม่ใช่เนี่ยแกละคิดผิดฉันบอกแล้วฉันเตือนแล้วทำไมไม่ฟังสั่งแล้วก็ไม่เชื่อเนี่ยไม่รู้จักหาไม่รู้จักเตรียม พอคุณไปใส่แบบนี้มันไม่ยอมคุณเด็ดขาดแล้วมันจะยกกาดขึ้นมาครับเพราะคุณไม่เข้าใจกฎของ3ข้อนี้ครับ เรื่องนี้ไปทบทวนครับอยู่ในสั่งรัก กับสั่งจิตแฟนอีโก้ครับ คนมีอีโก้มันจะอยู่กับคู่รักสองแบบ มันอยู่กันไม่ได้เลยทั้งชีวิตพยายามยังไงมันก็จะอยู่กันไม่ได้ คบกันไปก็เสียเวลาเปล่า สู่ขอกันไปแต่งงานกันไปอยู่ด้วยกันอยู่กินกันไปต่างๆสุดท้ายเสียเวลาเปล่า อยู่ยังไงก็อยู่กันไม่รอดครับ และนี้คือการันตีจากครูคมที่เป็นที่ปรึกษามากกว่า10,000เคสเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครูคมวางแผนมันนักต่อนักแล้ว หนึ่งครับมันอยู่กับคนที่มีอีโก้ ด้วยกันไม่ได้ สามีเป็นคนมีอีโก้ภรรยาเป็นคนมีอีโก้อีโก้กับอีโก้แข่งกันครับ แล้วกัดกันตลอดเวลามีปัญหานะครับจุกจิกกันอยู่ตลอดเวลาถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาหลายหลายครั้งครูคมเป็นที่ปรึกษาให้กับคนลักษณะนี้คู่ลักษณะเนี้ย พอเข้าไปดูปัญหาของเขาจริงๆนะ ทะเลาะกันแต่เรื่องไร้สาระทั้งหมดเลยไม่มีอะไรเลยที่เกี่ยวกับเรื่องลาภยศสรรเสริญเงินทองนะครับความเป็นอยู่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องสรรสร้างอนาคตไม่มีเลยมีแต่เรื่องจู้จี้จุกจิกเล็กๆน้อยๆแต่เอามาเป็นปัญหาใหญ่ครับ ฉะนั้นเนี่ยคนมีอีโก้กับคนมีอีโก้อยู่กันไม่ได้ครับ จะอยู่กันได้ก็เฉพาะคนมีอีโก้แต่จูงใจเป็นครับเพื่อไปโน้มน้าวอีกฝ่าย ให้เชื่อง นะครับอันนี้ต้องใช้สั่งรักนะอันเนี้ยเพราะสั่งรักก็จะมี process ของการทำให้ชอบทำให้เชื่อและทำให้เชื่องครับ นั่นคือประเภทที่หนึ่งถ้าอีโก้กับอีโก้อยู่ด้วยกัน ไม่รอดครับ สองครับ คนที่เป็นผู้หญิงแกร่งครับผู้หญิงแกร่งหมายความว่าฉันเป็นคนพูดตรงๆอะไรดีฉันก็ว่าดีครับหรือฉันพูดตามความจริงทุกอย่างที่พูดเนี่ย คือเป็นคนจริงใจครับ คือคนมีโก้กับคนมีโก้ยังไงก็อยู่ไม่ได้ถ้าคนมีโก้มาเจอกับผู้หญิงแกร่งก็อยู่กันยากอีก เพราะอะไรครับผู้หญิงแกร่งเนื่องจากว่ามีความเก่งมีความคล่องแคล่วว่องไวนะครับมีการ skill การใช้ชีวิตผ่านมาเยอะการหาเงินหาทองเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง มันเป็นเรื่องที่เขาถนัดมาก คราวนี้คนเก่งก็มักที่จะบอกอีกฝ่ายว่าดูฉันสิฉันเก่งขนาดนี้ทำไมคุณยังหาเงินเท่าฉันไม่ได้อะเดี๋ยวฉันทำมาได้ตลอดเลยนะของหนักงานหนักงานเบาฉันจัดการได้หมด แต่ทำไมอะ คุณถึงจัดการไม่ได้เท่าฉันฉันน่ะเป็นผู้หญิงแท้ๆ ผู้หญิงเก่งก็จะอธิบายแบบนี้แต่คนมีโก้พอคุณมันอาจจะด้อยกว่าคุณจริงแต่พอคุณไปยกตนข่มท่านมันไม่ยอม ฉะนั้นเนี่ยคู่นี้ก็จะมีการเอาชนะกันอยู่ตลอดเวลาแล้วไปกันไม่รอด นะครับอันนี้ครูคมการันตีและ confirm